ก็โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับนะในช่อง Pew X1 นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับบรู๊คถล่มโอนิอาชิมะนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับนะ บอกเลยว่าตัวนี้โคตรโกงโคตรโหดนะครับนะคือใน rank เนี่ยคือผมไม่อยากจะเจอเลยนะครับตัวนี้นะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็คือครับบรู๊คตัวนี้ก็คือเป็นสายโล่นะครับสีแดงนะครับนะนะครับผมบอกเลยว่าโหดกว่าเย็กบางตัวนะครับนะตัวนี้นะ ครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของตัวละครกันเลยนะครับนะ ก็คุณสมบัติของตัวละครนะครับนะทำให้สถานะนะครับไฟช็อตไร้ผลนะครับและทำให้สถานะนะครับชิงหัวใจไร้ผลนะครับนะ ครับเมื่อล้มลงนะครับจะเกิดวิญญาณไล่ติดตามศัตรูนะครับ ซึ่งนะครับทะลุผ่านสิ่งของนะครับ อีกครั้งนะครับยังมอบอัตราความเสียหายนะครับ 30% นะครับนะจากพลังชีวิตสูงสุดนะครับของศัตรูนะครับนะ ให้ศัตรูโดยสัมผัสวิญญาณนะครับนะจะหายไปเมื่อ สัมผัสโดนศัตรูนะครับนะและมอบสถานะแช่แข็งให้ศัตรูนะครับ นะครับเป็นเวลา และความเสียหายนะครับเป็นเวลา6วินาทีนะครับนะผมบอกเลยว่า ก็คือขนาดล้มนะครับยังทำ damage ได้นะครับตัวนี้นะก็คือใครแบบเลือดเหลือน้อยๆครับคือโดนไปคือตายเลยนะครับนะ ทุกคน แล้วก็นะครับย่นเวลา cooldown skill 1นะครับนะ 15% นะครับและฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ 30% เมื่อทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะแช่แข็ง นะครับนะ มาทุกคนคุณสมบัติที่1นะครับนะความเสียหายที่จะรับนะครับลดลง 30% นะครับนะและย่นเวลา cooldown skill 2เร็วขึ้นนะครับ 50% เมื่ออยู่ในเขตสมบัติของตัวเองนะครับ พลังป้องกันนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ 15% นะครับเพิ่มสูงสุด 70% เลยนะครับนะทุกคนนะจะดีนะครับเมื่อโดน KO นะครับนะเมื่อทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะแช่แข็งนะครับนะ แล้วก็คุณสมบัติที่2นะครับนะยกเลิกสถานะผิดปกตินะครับนะที่จะได้รับนะครับนะและทำให้สถานะผิดปกตินะที่ได้รับนะจากศัตรูไร้ผลนะครับนะ และไม่เสียการทรงตัวนะครับและไม่โดนซัดปิว เมื่อเกรดสมบัติมากกว่า 80% นะครับนะ ในเขตสมบัติของตัวเองนะครับนะ และก็นะครับเมื่อโดนศัตรูนะครับ ที่อยู่ระหว่างการเพิ่มพารามิเตอร์นะครับโจมตีนะครับนะ ยกเลิกสถานะผิดปกตินะครับเสริมแกร่งและตัวละครที่เข้าข่ายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับนะเมื่อคุณสมบัติพิเศษนี้ทำงานนะครับสถานะผิดปกตินะครับที่จะได้รับจากศัตรูนะครับไร้ผลเช่นกันนะครับยกเว้นสถานะไร้เทียมทานนะครับนะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดู skill กันบ้างนะครับนะนะครับ คือ skill 1นะครับนะทุกคนนะนี่ทุกคน นะครับนะ skill พลังโจมตีนะ527นะครับนะผลซัดปิวนะครับอัตราการเกิดแช่แข็ง 100% นะครับนะระยะเวลาของผลนะครับแช่แข็งนะครับ6วินาทีนะครับ และพลังโจมตีนะครับลดลง 30% นะครับระยะเวลาของผล20วินาที cooldown ที่22วินาทีนะครับนะ แล้วก็ skill ที่2นะครับ นะครับเยอะนะครับก็เป็น skill ที่2ก็คือเป็น skill counter นะครับนะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะ 30% นะครับนะแล้วก็ระยะเวลาของผลนะครับ10วินะครับนะ ถ้าเป็นขั้นที่2นะครับ skill พลังโจมตีนะครับ702นะครับนะอัตราการเกิดแช่แข็งนะครับ 100% นะครับนะแล้วก็ระยะเวลาของผลแช่แข็ง6วินะครับนะ skill พลังโจมตีนะครับ ขั้นที่1นะครับ ก็คือเคาน์เตอร์ล้มเหลวนะครับนะก็คือ561นะครับนะแล้วอัตราเกิดแช่แข็ง 50% นะครับนะระยะเวลาของผลแช่แข็งอยู่ที่6วินาทีนะครับนะ แล้วก็ cooldown นะครับนะ34วินาทีนะครับนะ นะครับนะ ใครที่งงตรงไหนที่ผมพูดไปนะครับก็สามารถกลับมาอ่านใหม่อีกครั้งได้นะครับนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ที่กูโหดและโกงมากๆเลยนะครับนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมสัก 2-3 เกมแล้วกันนะสำหรับการรีวิวตัวละครนี้นะครับนะทุกคนนะโอเคทุกคนเราไปดูกันเลย มาครับทุกคนสำหรับเกมแรกนะฝั่งเขาก็มีนิกะนะครับนะโรเจอร์2เลยนะครับนะแล้วก็แชงคูดนะครับนะโอ้โหไปให้ทุกคนไม่รู้ว่าตานี้เราจะไหวหรือเปล่านะครับนะ นะครับนะ ผมจะเล่นบรูคนะครับ ก็คือผมจะไม่ค่อยเติมเกรดนะครับนะผมจะเน้นไปทางแบบ คือบวกนะครับต่อสู้เลยอย่างเดียวนะครับนะมาทุกคน โอ้โหครับโดนไปนะครับโดนโซโลไปนะครับนะ เมื่อกี้ลงกดเคาน์เตอร์ครับนี่แล้วเราโอ้โหทุกคนดูครับ โอ้โหโคตรถึกนะครับนี้ทุกคนมันโดนวิญญาณผมไปแล้วเมื่อกี้ ครับเราก็โดดออกมาก่อนนะครับโอ้โหตอนนี้วิ่งโคตรช้าเลยนี่ครับโอ้โหแข่งไปนะครับนะแข่งไปโอ้แล้วไม่ตีโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหขอตีโซโลได้ป่ะ ไม่ไปล็อกโซโลวะอะไรวะโอ้โหดูดิเพื่อนก็ลัดเลย โอ้โหจบละ อ๋อจะเอายังไงครับโรเจอร์ครับก็แข่งไปดิครับโรเจอร์ครับไวเหรอฮะเราตีไปแล้วเราตีไปโอ้โหแล้วเราไปโดน ลูฟี่นิกะครับทุกคนและผมขออนุญาตกดเคาน์เตอร์นี่ทุกคนโอ้โหเกือบตายครับนิกะเกือบตายนะครับและเราใช้ skill หนึ่งไงนี่ทุกคนโอเคครับนิกะตายไปหนึ่งครับทุกคนเหลือโรเจอร์นะครับ นี่ทุกคนโรเจอร์เราจะตายทุกคน โอ้โหโดนปาดแทบไม่เข้าครับโอ้โหนี่ทุกคน ขนาดล้มครับทำ damage 4,000นะครับโอ้โหตัวอะไรจะโกงขนาดนี้อะครับทุกคนนะครับ 2-1 ก็ไม่ไหวอะครับนะครับ โอ้บรูคนะครับตัวแบบโกงมากนะครับตัวนี้นะ ใครมีผมแนะนำเลยนะครับเอามาเล่นเลยครับตัวนี้นะครับนะอยู่ใน meta ด้วยนะครับนะตัวนี้นะโคตรโกงนะครับนะทุกคนนะครับ 2-1 ก็ไม่ไหวอะครับ ทุกคนเอามาตรงกลางครับแล้วเรากด skill หนึ่งนี่ครับทุกคนโอ้โหตายเลยนะครับคิงถึงกับตายเลยนะครับนะโอ้โหโอเคต้องเหมือนโรเจอร์จะมาอีกนะครับนะ นะครับนะทุกคนนะเหมือนโรเจอร์จะแค้นเรานะครับนะทุกคนนะโอ้ โหทุกคนรอตีซันจิไม่เข้าเลยดูดิ นะครับเลยผมกด skill หนึ่งไปโอ้โหโดนปาดนะครับเมื่อกี้นี่ทุกคนโรเจอร์แข็งไปนะครับนะทุกคนนะ นะครับเราขออนุญาตตีนะครับนี่ทุกคนจะตายเลยนิดเดียวทุกคน โอ้โหโอ้โหทุกคนดูโคตรถึกครับคืออยู่ในธงนี้คือถึกจัดเลยนะครับนะคือเราได้ buff โล่มาด้วยนะครับนะนะครับยึดธงไปก่อนนะครับนะและนี่เราแช่แข็งไปนะครับนะ ก็มาดีนะครับนะ บอกเลยว่าตัวเราถึกจัดนะครับ นะครับ เราอย่าไปหวั่นนะครับตัวเราถึกไงยิ่งแบบมีโอ้โหดูทุกคน damage 60-70 เองนะครับ ผมแนะนำนะตัวนี้คือยืนในธงไปเลยนะครับบอกเลยว่ายืนในธงนี่คือโคตรโหดโคตรโกงนะครับนะตัวนะครับนะกับตัวบุ๊กบุกถล่มโอนิอาชิมะนะครับนะมันจะมายึดธงไงทุกคนเราก็แบบ มากีดกันไว้ก่อนนะนี่ทุกคน นะครับนะซันจิก็ผมบอกเลยสู้บุ๊กผมไม่ไหวหรอกจริงอ่ะทุกคนดูดิ damage แบบน้อยจัดทุกคน ครับเหมือนยึดธงครับนี่เรากดแช่ไปนะครับนะ นะครับนะ โอ้ทุกคนเรา จะกดเคาน์เตอร์ซะหน่อยนะครับโอ้โหทุกคนเกือบแพ้ทุกคนดูเกรดเหลือนิดเดียวนะครับนะแต่เราก็ชนะมาได้นะครับนะทุกคนนะก็ MVP ก็เป็นของผมอยู่แล้วครับ นะครับ มาครับทุกคนสำหรับเกมที่2นะครับนะก็เจอนิกาอีกแล้วนะ ก็เหมือนตานี้น่าจะไม่ค่อยตึงนะแต่ว่ายังไงก็เจอนิกาครับทุกคน มาทุกคนนะครับไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับตานี้นะ เหมือนเดิมนะครับเราก็พยายามไปธงกลางให้ได้นะครับนะเพื่อจะแบบ ไป อยู่ตรงกลางอ่ะทุกคนนะครับนะไปคุมตรงกลางให้ได้นะครับนะทุกคนนะ คือบุ๊กเนี่ยมันจะโหดมากๆนะครับนะ นี่ทุกคนเราแช่ไปโอ้โห นะครับเราใช้ไงแล้วผมกดเคาน์เตอร์ทุกคนนี่ทุกคนโอ้โห damage 17,000นะครับทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ โอ้โคตรแรงนะครับเนาะนี่กะถึงกับตายเลยนะครับทุกคนนะ ตรงนี้เราก็ขอเลยละกันนะครับนะผมบอกเลยว่า นะครับตัวเราโหดตัวเราโคตรโกงอะครับนะ นะครับใครมีนี่คือเอามาเล่นได้เลยนะครับนะตัวนี้นะ นะครับนะ ครับนะเหมือนคิงจะลงมานะครับนี่ครับเราแช่ไปโอ้โหไม่โดนนะครับปล่อยไปนะครับนะผมบอกเลยนะครับตัวนี้นะครับ ผมว่าสู้กับนิกะได้เลยนะครับนะคือแบบสู้ได้นะครับนะตัวนี้นะนี่ทุกคนโอ้โหทุกคนดูดิโคตรแรงครับ โอ้ โคตรแรงนะครับนะทุกคนนะนะครับนะ ใครมีก็สามารถเอาไปสู้นิกะได้นะครับนะตัวนี้นะ นะครับนะนี่ทุกคนเราแช่ไปนะครับแช่นิกะเลยนะครับนะนี่แล้วก็ให้เพื่อนกระทืบไป นะครับนะ แล้วเราก็กดเคาน์เตอร์รอเลยนะครับนะ โอ้นะครับเสียเคาน์เตอร์ครับ ถ้าเคาน์เตอร์โดนนี่คือตายนะครับนิกะนะ ทุกคนดูดิครับคือผมก็แบบยืนในธงชิวเลยอะครับคือแบบตีผม damage แทบไม่เข้าอะครับ นี่ตัวเราแช่ไปให้ทุกคนโอ้โห นะครับคือแบบเราใช้ skill หนึ่งนะครับคือเลือดเราเด้งด้วยนะครับนะทุกคนนะแบบตัวโคตรโกงอะครับ ถามจริงใครจะไหวครับโอ้บูทเขาติดนะเราเคาน์เตอร์รอเลยครับถ้าบูทเขาติดนะครับมีทุกคนโอ้โห damage 9,000นะครับปาดทีเดียวตายอะครับนะครับเคาน์เตอร์โคตรแรงนะครับนะให้ทุกคนดูครับเราได้ buff เกราะนะครับ buff โจมตีอีกทุกคน โอ้โหเป็นตัวที่แบบโหด นะครับตอนนี้คือครบเครื่องมากๆเลยนะครับนะทุกคนเนาะ ครับยืนในธงแบบชิวๆเลยนะครับนะสำหรับบรูคนะครับบุกถล่มโอนิยาชิมะนะครับเหมือนตรงนี้จะนะครับ เราปล่อยไปนะครับนะเราไปตรงนี้ดีกว่าทุกคนโอ้โหคนดูดิครับรอเกือบตายอะครับนี่แล้วเราตีธรรมดาตายไปครับรอนะครับนะ ครับถามจริงใครจะไหวนะครับนะโอ้ตรงนี้มันจะมีครับเรานี่ครับเราแทงทีเดียวตายอะครับนะนะครับลาดเพื่อนเลยนะครับนะ โอ้ตรงนี้เหมือนจะมีโอ้โหตัวนี้น่าจะถึกนะครับนะทุกคนนะน่าจะเวล100แน่เลยนะครับนี่กะแบบตีแทบไม่เข้าอะทุกคน เข้ามาดิครับถึกจนถึกไงประเด็นคือเขาก็น่าจะมี buff ด้วยนะครับเราก็มี buff ไว้ทุกคนเราแช่ไปนะครับนะ นี่ทุกคนดูดิครับแบบตีลังกาเลยครับโดนแช่ครับโอ้โหครับผมตี damage ทีละ100อะครับนะน่าจะติด buff ด้วยประเด็น นี่ทุกคนเข้ามาดิครับนะครับ buff ชน buff ก็แบบถึกเท่าๆกันนะครับนะครับแล้วเราก็เคาน์เตอร์รอเลยครับนี่ทุกคน damage 5,000เกือบตายนะครับแล้วเราใช้ skill 1ไปแน่นอนว่าตายครับเรียบร้อยครับ นะครับ เกมนี้คือแบบเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับนะทุกคนนะนะครับตัวแบบโคตรถึกนะครับยิ่งอยู่ในธงนี่คือแบบ ถึกจัดๆเลยนะครับนะ นะครับนะ ก็นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
How bad it hurts when you broke me.